สเปคของสาวๆเลยหรือเปล่า โอ้โห ถามนิดนึงคุณอ๋อมคะมาร่วมในงานนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับคนเยอะมากเลยครับ
โอ้โหคนเยอะมากเลยนะคะปกติเคยมาช้อปปิ้งที่นี่ไหมคะศูนย์การค้าเดอะมอลล์งามวงศ์วาน
มาครับผมมาครับ
มาบ่อยเลย
ครับผม
ซึ่งต้องบอกก่อนนะคุณอ๋อมคะงานนี้เนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์ Unilever รวมกว่า ยี่สิบเจ็ด แบรนด์ชั้นนำ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ในเขาเรียกว่าครัวเรือนที่ใช้อยู่แล้ว
อืม
ถามคุณอ๋อมนิดนึงค่ะว่าในฐานะเราเป็นผู้ชายคนนึงเนี่ย
ครับ
นะคะเราเคยซื้อผลิตภัณฑ์เข้าของเครื่องใช้เข้าบ้านไหมคะ
ก็มีบ้างครับมีบ้างเท่าที่เห็นนี่คือมี
มีบ้างเนาะ โอ้ครบวงจรเลย
หลายๆอย่างที่ที่เห็นที่บ้านบ่อยมากด้วย
โอ้โหเมื่อกี้แอบเห็นผลิตภัณฑ์หนึ่งเห็นลักไหมคะ
ครับผม ครับ
อยู่ตรงเห็นอยู่ตรงนั้นหรืออยู่ตรงนี้คะ
ผมเห็น
เอ้า
เดี๋ยวฟังฟังผมเห็นผมเห็นอยู่ทุกที่เลยครับ
อะไรนะคะ แม่ ไม่น่าเลยเรา เอาละค่ะก็ต้องบอกว่ามีผลิตภัณฑ์เยอะมากนะคะทีนี้ก็คุณอ๋อมเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสำหรับนะคะอีกหนึ่งคนที่ดูแลตัวเองตั้งแต่ศีรษะจรดไปเท้าเลือกการดูแลตัวเองยังไงอะคะ
ครับผม ครับ ก็หลักๆเลยก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็
โอ้อันนี้แน่นอนสำคัญเลย
ออกกำลังกายนะครับอันนี้คือสำคัญมากถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้เราแบบพร้อมทำงานตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ค่ะ โอ้อันนี้ต้องมีซิกแพคสิคะ
ก็
อยากเห็นไหมคะอ๋อเอาไว้เก็บไว้นะคะ
<laughs> นี่ถ้าอยากเห็นนะดูละคร
อ่า ตอนนี้มีผลงานที่จะให้สู่สายตาของประชาชนแล้วก็แฟนคลับทุกท่านตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ตอนนี้ก็มีที่กำลังจะออกอากาศครับเรื่อง
ค่ะ อะไรนะมาบอกใกล้ๆสิคะ
ดัง ผมไปฟังเองดีกว่าครับ
ไม่คล้าย
ดังสวรรค์ศาสตร์ครับผมถูกต้องครับผมจะออกอากาศอาทิตย์นี้ครับ
โอ้โห นะติดตามได้
ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาถามเลยนะคะจริงๆนะผลิตภัณฑ์ของเรามีครอบคลุมมากๆทีนี้การเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยถ้าดูแลตัวเองผมดูแลผิวหน้าดูแลผิวกายคุณอ๋อมเลือกในการซื้อสินค้าอย่างนี้ยังไงเอ่ย
ครับ จริงๆผมว่าเลือกที่เหมาะกับเราคือคือความสะดวกสบายในการใช้นะครับผมว่าจริงๆแล้วหลักๆคือคือความชอบอะแหละไม่ว่าจะเป็นกลิ่นจะเป็นเอ่อสมมติเป็นของเหลวก็แบบไหนที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะอืมแล้วถ้าเกิดว่าการดูแลผิวหน้าล่ะคุณอ๋อมเลือกที่จะดูแลยังไงแบบว่าเห็นไหมคะละครเยอะไหมคะ โอ้โหต้องอยู่ท่ามกลางแสงแดดด้วยแต่ยังเป๊ะอยู่เลย
ก็ก็ไม่เป็นนะ
ก็ไม่เป็น
<laughs> ก็จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดออกกลางแดดเยอะๆใช่ไหมครับก็
ค่ะ
ทาครีมกันแดดบ้างแต่ว่าอย่างผมเนี่ยถ่ายละครทำงานบ่อยอาจจะต้องแต่งหน้าบ่อยก็ก็ต้องล้างหน้าให้สะอาด
อืม อืม อ๋อต้องใช้ cleansing นะในการเช็ดก่อนนะคะไม่ใช่เพียงไม่ใช่เพียงแค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะอย่างเราเราผู้ชายเองก็ต้องเลือกใช้เช่นเดียวกันนะคะและถ้าเกิดว่าเลือกผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมล่ะ
หลักๆเลย ครับผม ครับ ครับอย่างเส้นผมก็
ก็
อย่างที่บอกคืออย่างผมเนี่ยก็อาจจะแบบใช้สเปรย์เยอะผู้ชายหลายท่านหลายท่านก็เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีการจัดแต่งทรงผมบ้างจะบอกว่าคือกลับไปเนี่ยรีบล้างออกนะครับอย่าไปแบบว่าแช่ไว้นานใช่ครับ
อืม ค่ะ อ๋อกลัวเกิดรังแค อืมแล้วถ้าเกิดว่าในการดูแลผิวนะคะดูแลยังไงเอ่ยแบบอุ้ยแบบผิวของเราได้แบบดูกระจ่างใส
ดูแลผิวเหรอครับจริงๆก็ กลับไปก็รีบอาบน้ำแล้วกันแค่นั้นเองก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้อะไรมาก
<laughs> เคยเคยไหมคะแบบกลับไปนอนเลยอย่างนี้
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีนะเขาเขาเป็นพระเอกถึงเขาจะทำงานหนักนะแต่ว่าเขาก็มีเวลานะคะต้องดูแลตัวเองด้วยนะสิ่งที่สำคัญสุดๆเลยนะคะทีนี้วันนี้ไหนๆก็มาร่วมนะคะกับกิจกรรมในงานของเราแล้วอยากให้คุณอ๋อมเองค่ะได้เชิญชวนหลายๆท่าน
ต้อง ครับ
มาเลือกซื้อสินค้าในงานของเราสักนิดหนึ่ง
โอ้ต้องบอกว่าตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วเห็นสินค้าเนี่ย
ค่ะ
จะบอกว่าแทบไม่ต้องเชิญชวนเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าทุกค้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกบ้านเนี่ยต้องใช้อยู่แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
โอ อ๋อ ใช่ค่ะเพราะเขามีทั้งหมด
แน่นอนนะ
ยี่สิบเจ็ด แบรนด์ที่ทำให้คุณเนี่ยเข้ามาแล้วดูดีตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าจริงๆนะคะงานของเราค่ะมีตั้งแต่วันที่
ครับ
สิบสี่